ามมาถามาาว่าชื่ออะไรก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้นแต่เธอบอกไม่ขึ้นผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับพี่ก็อยากถามว่าชื่ออะไรงไงทําไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคนพี่ฟังผมก่อนนะพี่ใจเย็นๆอย่าไปไกลครับก็บริษัทเขาออกมาว่าห้ามไลเดอร์ขึ้นตึกหรือขึ้นอาคารที่พักอาศัยของลูกค้าให้ลูกค้าลงมารับ น้ล่างแต่ติ๊กไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของครับก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหนไม่ใช่ว่าให้ขึ้นไปบนตึกพี่เข้าใจผมด้วยนะครับสรุปชื่ออะไรจะบอกได้ยังเบนเออรหัสของผมคือเบนบอกชื่อ HKT872 ครับบอกชื่อ,อ,อไม่พี่ผมตำตำหน้าววนนพี่วันนึงแล้ววันเนี้ยจริงพี่จริงผมไม่ได้โกหกนี่ปัญหาทุก จะไม่ส่งบ้างจะแขวนเอาไว้บ้างแต่ถ้าต่อจ่ายเงินสดน,นั่นไม่โดนถึงเที่ยงก็ยังรอกูอูสายดีสัดผ่านบาัตรเครดิตนะเว้พี่ครับผมทำตามกฎของบอริษัทจริงคมึงทำไม่ชัวนะเดี๋ยวถ้ากูรู้มึงไปส่งใครถึงห้องไงเดี๋ยวมึงโดนไม่มีครับวางไว้ครับ